ทำไมไฟมันเปิดวะ ไฟมันเปิดหรือว่าเขาไม่ตั้งใจให้เราหันไป ตายก็ไม่เป็นไรละอะ ไม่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 มีไม่มี ว้าย เห็นฉันละ อ้าวแกจับตัวฉันไม่ได้ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย กลับตัวไม่ได้กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไป ต่อไปไม่ถึง Hello darkness my friend สวัสดีจับฉันสิ เอ้าจับได้ไหมน่ะ เอ้าทำไมไม่กลับตัว <laughs> อ่ะตาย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 เถอะเนาะเออตายอ้าว เต้น เต้นแหละเนี่ย เพลงเนี่ยนี่เขากำลังเต้นกับเพลงอยู่เว้ย แกฉันเล่นเกม horror อยู่ วิ่ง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 หนู วิ่ง วิ่ง กระโดด วิ่ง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 กระโดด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  ไม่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  อ้าว อ๋อ ระทึกขวัญ เออเป็น horror ที่ไม่มีผี ปาของแม่งเลย <laughs> นี่ปาด้วย ทำลายข้าวของ
Run.
ไม่เห็นเว้ยแกไม่เห็นฉัน เฮ้ยเราไปไหนอะ อย่างน้อยเราก็ไม่ตายนะเมื่อกี้แต่ตรงเนี้ยตาย